สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมหยกภาคินในรายการวินเทจทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย ทาง FM 99.5 MHz AM 1521 กิโลเฮิรตซ์ทางทีวีออนไลน์เว็บไซต์สถานีวิทยุกระจายเสียง 919 นะฮะสามารถเข้ามารับชมรับฟังเนื้อหาสาระนะครับที่ทางรายการของเรานำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังให้ติดตามไปพร้อมกันครับ
ช่วงแรกของเราในวันนี้นะคะ มาพบกับช่วงพักรบพบพัฒนากันก่อนนะคะ วันนี้เราไปดูภารกิจของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 26 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย จัดกำลังพลชุดปฏิบัติงานช่าง ชุดช่างพัฒนาของหน่วย ปฏิบัติงานตามแผนงาน โครงการประจำปี งบประมาณ 2566 งานขุดลอกแหล่งน้ำที่บ้านทรายทองหมู่ที่ 13 ตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬค่ะ
พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ